แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นคงจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกัน แค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ
สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาสอนกีตาร์นะครับแบบง่ายๆนะครับ วันนี้จะมาสอนเพลงแปะหัวใจนะครับของน้อง JAONAAY นะครับแล้วก็น้อง JAONAAY นะครับ
แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขา
เพลงนี้นะครับถ้าตั้งสายนะครับเป็น E ตรงมาตรฐานนะครับก็จะอยู่ในคีย์ B flat นะครับเพลงนี้นะครับเราจะมาสอนแบบง่ายๆเลยนะครับคือคาดคาโป้ไว้ที่ช่องที่3นะครับแล้วก็ชุดคอร์ดจาก B flat นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นคอร์ด G นะ E minor C แล้วก็ D นะครับก็เพลงนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าจับเป็นคอร์ดนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ C D แต่เราสามารถจับให้ง่ายกว่านั้นอีกนะครับก็คือไม่ต้องจับคอร์ดเต็มทั้งหมดนะครับจับเป็นแค่ตัวโน้ต บางตัวโน้ตนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการเล่นแบบดีดจิกตบด้วยก็คือเล่นเป็น บางตัวโน้ตนะครับบางตัวโน้ตก็ไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องจับเต็มก็ได้นะครับ โอเคคอร์ดแรกนะครับคอร์ด G ปกติถ้าจับเต็มๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่วันนี้เราก็จะเล่นเป็นตัวโน้ตก็คือจับแค่ตรงนี้นะครับ นะครับ ตัวเดียวเลยนะครับดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไป E minor นะครับก็คือ จริงๆต้องจับแบบนี้นะครับ E minor ในคลิปนี้เราก็จะเล่นเป็น นี่เลยโน้ตเปล่าๆตรงนี้เลย E นะครับ ก็คือโน้ตตัว G อยู่ตรงนี้ โน้ตตัว E ต่อไปโน้ตตัว C อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปโน้ตตัว D เป็นสายเปล่าเส้นที่4ครับ คอร์ดนะครับก็จะวนอยู่ประมาณนี้นะครับ G E C D แล้วก็จะมีคอร์ด A โน้ตตัว A ก็คือสายเปล่าเส้นที่5นะครับเข้ามา บางช่วงนะครับแล้วก็จะเป็น E 7 บางช่วงนะครับอันนี้ต้องจับแล้วนะครับ E 7โอเคนะครับคอร์ดที่บอกว่าง่ายๆก็คือ1ตัวโน้ตนะครับ G E C D A แล้วก็ E7 นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูก่อนสักหนึ่งรอบนะครับ one two three go นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพลงนี้นะครับก็ถ้าทาบคาโป้แล้วก็จะอยู่ในคีย์ G เราก็จะเล่นในคอร์ดคีย์ G นะครับแต่ว่าเพลงนี้นะครับก็จะใช้โน้ตตัว A กับโน้ตตัว B นะครับเป็นคล้ายๆเมโลดี้หลักนะครับก็โน้ตตัว A ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคโน้ตตัว B สายเปล่าเลยนะครับเส้นที่2นะครับ ใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับก็สมมุติว่าถ้าเราเล่น G นะครับก็จะเล่นสลับกับตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคเรามาลองดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับข้อแรกนะครับ G จับแค่ตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็ใช้วิธีการดีดนิ้วโป้งนะครับดีด แล้วก็ใช้นิ้ว กลางนะครับ กับนิ้วชี้วางไปที่สาย2กับสาย3นะครับ ก็จะเล่นแบบนี้นะครับ ดีดจิกตบ ดีดเบสนะครับ จิกที่สาย2สาย3แล้วก็ตบลงมา อีกครั้งนะครับ นะครับเบสตัว G จิก ตบ อันนี้หนึ่งรอบนะครับอีกรอบหนึ่งก็จะเล่นแบบนี้นะครับ นะครับก็เป็น G และ A แล้วก็ B ที่สายเปล่า โอเคเอามารวมกันก็ดีดจิกตบเบส3 2ตบ3 2เมื่อกี้คือผมพูดถึงสายนะครับเบส สาย6 3สาย3ที่เรากดโน้ตตัว A แล้วก็สาย2นะครับ ดีดจิกตบเบส3 2ตบ ก็จะได้เป็นชุดคอร์ด G นะครับ ดีดจิกตบดีด3 2ตบ ง่ายนิดเดียวนะครับก็ต่อไปนะครับเป็น E minor E minor เรา ปกติต้องจับแบบนี้นะครับ โอเค จะจับหรือไม่จับก็ได้นะครับถ้า สำหรับคนที่ไม่อยากจับนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับหรือบางคนนะชินแล้วนะครับจะจับก็ได้นะครับแต่เราก็เล่นไปที่โน้ตตัวเบสตัว E สายเปล่านะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เบสจิกตบ เบสแล้วก็3 2เหมือนเดิม โน้ตตัว A กับตัว B นะครับมันจะเป็นเมโลดี้หลักของทุกคอร์ดเลยนะครับ โอเคเบสจิกตบเบส3 2ตบ ก็เล่นแบบนี้2รอบนะครับอ่ะเบสจิก เบสจิกตบเบส3 2ต่อไปนะครับ C นะครับก็เหมือนเดิมนะครับจับที่โน้ตตัว C นะครับหรือใครจะจับเต็มๆก็ได้นะครับ เบสจิกตบเบส3 2ตบ เบสจิกตบเบส 3 2 ตบ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นคอร์ด D นะครับก็ สายเปล่าเส้นที่4นะครับ เบสจิกตบเบส3 2ตบ เบสจิกตบเบส3 2ตบ ก็ง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นช้าๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกรอบหนึ่ง E C D นะครับก็ 4 คอร์ดเท่านั้นนะครับง่ายๆเลยนะครับแล้วก็จะมีบางช่วงนะครับที่คอร์ดนะครับจาก E minor นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น E7 นิดนึงนะครับก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีช่วงคอร์ด C นะครับแล้วก็จะไป A minor นิดนึงนะครับก็จะเป็น A minor A minor ก็ง่ายนะครับก็คือสายเปล่าเส้นที่5นั่นเอง ก็จะเป็นดีดจิกตบดีด3 2ตบ เหมือนเดิมวิธีการเล่นนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับฝึกแบบนี้นะครับวนๆไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะคล่องนะครับฝึกช้าๆก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเล่นคล่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นเพลงแปะหัวใจนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับ
ไม่ชอบจริงๆที่เธอมีคนมาใกล้มาทัก ไม่ชอบเลยเวลามีใครชมเธอน่ารักทำเป็นแค่คิดว่าพี่ใช่แค่มองก็รู้ว่าไม่ใช่แต่ว่าตัวฉันแค่เพื่อนเท่านั้นไม่มีสิทธิ์พูดอะไร เธออยู่ใกล้เธอเท่าไร But I can't call you mine. Status ของเราแค่เพื่อนสนิทฉันเข้าใจ ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์ถ้าจะหึงก็คงจะผิดแต่ห่วงแค่นี้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ฝากหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นคงจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ ฝากหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไงแต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้ ว่าคนนี้ฉันจอง
รู้ไหมวันแรกที่เธอทำดีกับใคร ไม่ค่อยชอบใจเท่าไรหรอกแต่ฉันก็แค่ เพียงเธอ ทำได้ก็เพียงแค่มอง แม้ความจริงไม่ชอบให้เธอใกล้ใคร ไม่ชอบให้ใครใกล้เธอ อยากบอกให้รู้เท่าไร แต่คิดในใจ แค่นั้นพอ แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ แต่หัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไงแต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้
ฝากหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ ฝากหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมากเกินไป ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไงแต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้ ว่าคนนี้ฉันจอง